เชิงนี้พบกันแล้วครับกับดารารับเชิญร่วมด้วยช่วยกันวันนี้มาจากจังหวัดสุโขทัย ดาวยั่วเหมือนดาว นี่แหละครับดาวยั่ววันทุคอเหมือนดาวเมื่อก่อนก็เคยมีเซนเตอร์ของวันทุคอนะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีเนาะ
เนี่ยฮะฉายาของเขาถึงเป็นดาวยั่ววันทุคอ
จะนั่งก็นึกจะนอนก็นึกเกิดความรู้สึกฟุ้งซ่าน ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะดีใจนะคะมา เดี๋ยวรับอะไรก่อนรับอะไรจากน้องก่อนจากกีน้องจากกีนะคะขอบคุณนะคะได้ไหมได้ไหมได้ไหม จ้า ขอบใจนะจ๊ะขอบใจมาอะไร
ขอบคุณคุณลุงนะครับที่ให้พวงมาลัย20
จ้า
พวงแล้วพี่วรา10 พวงคุณพี่บุญช่วย10 พวงให้กับดาวยั่วเหมือนดาวนะจ๊ะตบมือหน่อยแล้ว
น้องเตยขอบใจน้องเตยนะลูกแม่สวัสดีค่ะ อันนี้ให้ป้าเหมือนดาวใช่ไหมลูกอุ้ยหลานเตยนะคะบอกอันนี้ให้ป้าเหมือนดาว แล้วเมื่อกี้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไปเอาพวงมาลัยใช่ไหมเห็นมาเหมือนดาวมาพวงมาลัยไม่พอใช่ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเหมือนดาวก็ต้องกราบขอประทานอภัยนิดนึงนะคะเพราะว่า เอาไปเอาพวงมาลัยก่อนนี่ของใครเอ่ยของน้องแพรนะน้องแพรวขอบใจน้องแพรวแก้วมณีน้องแพร น้องๆมาให้กำลังใจพี่เหมือนดาวนะคะขอบใจหลานสาวรุ่งเดือนนะคะ มอบมา10 พวงน้องนอม10 พวงแล้วก็พี่วรา10 พวงนะคะก็วันนี้ก็ได้ช่วยจะเด็ดเต็มที่แล้วเนาะ มาแบบเหนื่อยๆเลย <laughs> เหนื่อยมาก ค่ะเหมือนดาวก็ไม่ค่อยสบายนะคะขอบอกนิดนึงเพิ่งจะไปถอนฟันมาด้วยเนาะ ให้ป้าลูกขอบใจนะคะขอบใจลูก
โอ้โหวันนี้เหมือนดามาทั้งทีพวงมาลัยเต็มคอพวงมาลัยเต็มแขนดอกไม้เต็ม
ขอบคุณนะคะ
อ้อมอกอ้อมใจเลยนะครับท่าน
นานๆได้ออกงานกับเขาอยู่ไกลนะคะตอนนี้เหมือนดาวจะกลับมาอยู่พิษณุโลกแล้วนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าไปหาเหมือนดาวได้นะเปิดร้านเสริมสวยที่บึงพระนะคะตรงข้ามสนามกีฬาเลยนะค่ะ จะนั่งก็นึก จะนอนก็นึกเกิดความรู้สึกฟุ้งซ่านเพราะแอบรักหนุ่มหนึ่งนั้นเก่งรักทลาน ไม่ลื่น รักแม่รอนานเหมือนนาขาดน้ำดึกดึก นอนคว่ำทุกคืน
ขอบคุณน้องนอมครับมอบอะไรให้ อีก10 พวงนะครับขอบคุณดาวยั่วนาตยาเทียนพันธ์นะฮะ มอบให้กับ ดาวยั่วเหมือนดาวอีก10 พวงครับผม
อ๋อร้านอุ๋ยใช่ไหมขอบใจมากจ้ะ ให้ป้าคนเดียวเลยใช่ไหม ขอบใจนะขอบใจ ร้านอุ๋ยนะคะดาวยั่วนาตยา คุณนะคะ ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจเหมือนดาว ไม่เสียแรงที่เหมือนดาวตั้งใจมาเลยเนาะไม่เสียแรงได้ช่วยจะเด็ดอีกเยอะเลยนะคะเหมือนดาวตั้งใจมาจริงๆแม่มาแบบเหนื่อยมาก ยังหายใจไม่ค่อยจะทันเลยค่ะตอนนี้รีบแต่งตัว
ป้าไห มให้พี่เหมือนดาวอีก2 พวงครับ
โอ้ขอบคุณป้าใหม่นะคะขอบคุณนะคะมาแล้วหนึ่งพวงกับหนึ่งกำลังใจนะคะช่วยกันเนาะยามยากยามวิกฤต
ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ให้รางวัลในน้ำใจกันมานะครับก็
ขอจะ
การครั้งนี้ก็ไม่ลืมพระคุณนะเดี๋ยวคุณพี่จักรีจะส่งค่าน้ำมันกลับนะครับที่สุโขทัย
ค่ะ ไม่เป็นไรเป็นไรไม่ต้องค่ะเหมือนดาวทำบุญด้วยเนาะ
สัก 2,000 ไม่เอาเหรอ
อ่ะน้อยไปมั้ง
<laughs>
<laughs> ไม่นะคะไม่รับนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
น้องเจ้าขามอบให้พี่เหมือนดาวอีก10 พวงครับ
โอ้ขอบใจเจ้าขานะคะขอบใจนะ
ตอนนี้เหมือนศาลพระภูมินะครับพี่เหมือนดาว
<laughs> ขอบคุณมากนะคะค่ะขอบคุณอย่างสูงนะคะ
ฮะ
ขอบคุณมาลัยทุกพวงนะคะดีใจเอ้า ดับไปแล้วหนูดูท่านผู้ชมแฟนคลับอยากดูเหมือนดาวนะไม่ได้ดูมา2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ สงสัยแบตหมดไปแล้วนะคะ เข้าหน้าเฟซดูเลยเนาะเข้าหน้าเพจเลยเนาะแชร์ไปแล้วนะคะเพราะว่าดับไปแล้วเพราะเหมือนดาวออกแบตหมดเลยนะ <laughs> คนมันจะดังมันต้องมีอุปสรรคนะคะเข้าเรื่องกันเลยนะขอบคุณอย่างสูงเป็นความปิติยินดีแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่แฟนคลับเหมือนดาวยังรักเหมือนดาวเหมือนเดิมเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่แจ้วใช่ไหมพี่แจ้วสาวใช่ไหม อ๋อพี่แจ้วให้ฟังขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจเหมือนดาวเนาะลิ้นมันคอยแต่จะแข็งตอนนี้สุขภาพเหมือนดาวไม่ดีบอกตรงๆเลยนะคะเพราะว่า56แล้วเนาะมันก็เกือบจะไปไม่ไหวแล้วแต่มันก็ยังไหวนะเหมือนดาวสู้ค่ะไม่ยอมถอยนะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตวางมาลัยเนาะมารับมาลัยหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยว
จ้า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 เอาเจ้าหน้าที่เชิญรับมาลัยจาก
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยว
ดาวยั่วเหมือนดาวหน่อยนะครับ
เหมือนดาวเล่นไม่ถนัดเนาะ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ยังรักยังเมตตาเหมือนดาวนะคะ
ต้องขอบคุณแทนพระเอกเคียวเพชรเจเด็ดน้อยด้วยที่คุณเหมือนดาวมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ไม่รู้ว่าเพจเหมือนดาวก็ยังมีทำกันเนาะแต่ทีนี้ว่าไม่เห็นแล้วไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเนาะไม่มีเวลานะคะเดี๋ยวก่อนนะแม่นะในคอด้วยเนาะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตพี่จักรีคะ น้องจักรีเนาะน้องจักรี ค่ะนะคะก่อนจะทำการแสดงเหมือนดาวจริงจังค่ะเดี๋ยวตังหาย
ขออนุญาตครับไมเฟนแดนมอบให้พี่เหมือนดาวอีก5 พวงครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอให้เราผ่านพ้นโควิดกันไปให้ได้นะคะเก็บตังเข้าธนาคารออมสินก่อนเนาะเดี๋ยวหาย แหมน้ำลายหกเชียดาวร้าย จ่ายุทธนะคะน้ำลายหกเชียปาดแฟบเลย โสภาค่ะ สุขใดไหนจะเท่าสุขที่โสภามีอยู่เพราะตอนนี้นะบอกตรงๆพอเริ่มเป็นสาวขึ้นนั่นนี่ไง <laughs> อ๋อเลยตอนเนี้ยอ๋อเมื่อกี้ยังบอกเลย56อยู่เลยตอนนี้อ๋ออีกแล้วเนี่ยลิเกเป็นอย่างนี้แหละแม่โกหก <laughs> ตามท้องเรื่องนะคะเราเล่นตามท้องเรื่องเนาะสมมุติเอาละกันโสภาน้องพี่โสภิตตอนนี้น่ะ ไม่รู้เป็นอะไร เริ่มมีความรักแล้วสิ แอบรักผู้ชายพี่คนหนึ่งผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ มีอำนาจเหนือหัวใจโสภาจริงๆอ่ะอยากจะบอกรักเขาก็กลัวเขาว่าเราหน้าด้านคิดดูเหอะรักเขาตั้งแต่14 15จน56ละ ยังไม่ได้บอกรักเขาเลยตัดสินใจแน่วแน่วันนี้ยังไงก็ช่างใครจะว่าหน้าด้านก็ยอมค่ะหน้าด้านเพราะความรักไม่เห็นจะเป็นไรไป เพราะสมัยนี้เสรี เท่าเทียมกันเพราะความรักปากกุรา ปากกุรา ข้านี้จะไปบอกรักเพราะคนดี พี่พาน รักพี่พานค่ะ
เดี๋ยวแม่ดาวยั่วเหมือนดาวรับรางวัลจากพระเอกชัยนรงค์ อีก5 พวงครับพระเอกชัยนรงค์ยอดรักนะ
ขอบใจนะลูกขอบใจนะชัยนรงค์
ต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับที่ศิลปินที่มี น้ำใจร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยพระเอกโต้ทองคำฝังเพชรเพจเจเด็ดน้อย นะครับผมนี้สำหรับฉากนี้พบกันแล้วครับ กับพระเอกผิวนินทิน